ครับสวัสดีครับ ผมณัฐที่ดินราคาถูกทำเลดีครับผม พบกันอีกเช่นเคยครับวันนี้ ผมพามาชมที่ดินหนึ่งแปลง เปิดโครงการใหม่ฮะเปิดโครงการใหม่แล้วนะฮะ หลังจากพายุเข้าฝนกระหน่ำนะ ที่นี่ ได้ทำที่ดินรอทุกท่านไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แปลงนี้ชื่อโครงการ แกรนด์บิ๊กเมาน์เทนวิว เห็นไหม ภูเขาข้างหลังผมอะ สุดยอดไหม หายากแล้วนะครับที่ดินวิวเขาแบบนี้นะ ตั้งอยู่ตำบลหนองประดู่นะอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีเขตติดต่ออู่ทอง นะฮะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ นะครับ แปลงนี้นะฮะตั้งอยู่ตำบลหนองประดู่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีเขตติดต่ออู่ทองนะครับมันจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะครับเป็นที่โล่งๆแต่เราได้เจอภูเขาเนี่ย เรานึกว่าเขาใหญ่ ฮะเรานึกว่าเขาใหญ่ใหญ่จริงๆครับลูกนี้นะฮะชื่อเขาพ่อปู่ นะชื่อของเขาชื่อเขาพ่อปู่ในเนื้อที่นะทั้งหมด17ไร่ เนื้อที่ทั้งหมด17ไร่นะครับ ผมขายแบ่งเป็นล็อกละ2ไร่แล้วก็มีล็อกละ1ไร่ด้วย ส่วนแปลงที่เห็นกำลัง มีกังหันอยู่นี่อันนี้นะครับผมกำลังก่อสร้างจุด กางเต็นท์ เผื่อมีใครอยากจะมากางเต็นท์ให้ฟรีนะเหมือนกับที่ตำบลเลาขวัญทำเสร็จแล้วนะทำเสร็จแล้วจุดกางเต็นท์ของผม นะ ก็มีห้องน้ำให้นะก็ไปกางเต็นท์พักอะไรอาศัยได้ชั่วครั้งชั่วคราว อันนี้นะฮะที่ดินเป็นโฉนดครุฑแดงนะเดินทางจากกรุงเทพตอนนี้ชั่วโมง40นาทีนะ ชั่วโมง40นาทีเท่านั้นชั่วโมง40นาทีเท่านั้นเดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูหลายๆมุม นะครับจะไปเดินดูหลายๆมุมอันนี้อยู่ทางด้านหัว นะอยู่ทางด้านหัวใกล้ๆกับภูเขาจะมี2แปลงนะจะมีแปลงมุมคือแปลงที่ผมยืนอยู่นี่นะเนื้อที่2ไร่นะครับส่วนที่ล้อมรั้วนี่ก็2ไร่เหมือนกันและด้านข้างนี้2ไร่เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะตัดภาพพาไปดูทีละแปลงนะครับ มาต่อกันแปลงที่6นะฮะแปลงที่6แปลงที่6ของเราเนี่ยนะ จะพิเศษหน่อยก็คือจะมีเนื้อที่อยู่ที่3ไร่อยู่ตรงหน้านี้นะครับแปลงที่6เนื้อที่ใหญ่สุดนะ3ไร่ปรับพื้นที่ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แต่อยู่ใกล้เขา สวยๆ นี่คือแปลงที่6นะครับ ส่วนแปลงที่5มาแปลงที่5กันทางสาธารณะทางสาธารณะอยู่ประมาณ8เมตรนะฮะแต่ตัวถนนเองเนี่ยจะอยู่ประมาณ7เมตรนะแต่เห็นได้จากหลักแดงเนื้อจนถึงสุดถนนเนี่ยกว้างครับถนนเป็นถนนสาธารณะกว้างมากที่อยู่หน้าแปลงไม่ต้องห่วงเลยอนาคตอาจจะเป็นลาดยางด้วยก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีโครงการเปิดอีก <laughs> เดี๋ยวมีโครงการเปิดอีก อันนี้ นะครับอันนี้เป็นแปลงที่ แปลงที่5แปลงที่5ดียังไงครับแปลงที่5ผมขุดบ่อให้1บ่อฟรีๆแถมไป นะครับดินเอามาถมในที่ไม่ได้ไปไหนนะครับที่เราสูงอยู่ได้อยู่แล้วด้วยนะเห็นไหม มีน้ำด้วยอีกต่างหากทำการเกษตรได้นะครับทำตะพังให้เรียบร้อยนะทำศาลากลางน้ำแล้วแต่ไอเดียนะอันนี้คือแปลงที่5นะครับต่อไป แปลงที่4เอ้าแล้วทำไมถอยหลัง5 4 3 2 1เหรอใช่ครับเพราะผมไปจอดรถตรงนู้นไงฮะ <laughs> ผมไล่ดูผมไล่จากท้ายมา1นะฮะเพราะผมไปจอดรถนู้น ส่วนแปลงนี้แปลงที่4แปลงที่4ในเนื้อที่2ไร่นะฮะแปลงที่5ก็2ไร่นะแปลงที่6ก็ถึงจะเป็น3ไร่มีแปลงเดียวแปลงที่4 2ไร่เนี่ย มีคลอง นะครับเป็นคลองธรรมชาติอยู่ในที่อยู่แล้วนะเป็นคลองธรรมชาติอยู่ในที่อยู่แล้วแปลงนี้ถ้าใครได้ไปนะมีน้ำใช้ด้วยสวยมีน้ำใช้ มากกว่าคนอื่นนะเอาพูดอย่างเงี้ยทำการเกษตรเหมาะเลยนะครับผมแถมขุดบ่อด้านหลังแปลงให้ด้วย ผมแถมขุดบ่อด้านหลังแปลงให้ด้วย นะครับ และแปลงเนี้ยผมล้อมรั้วไว้ให้ต่างหาก แถมฟรีกันในราคานี้นะฮะ แถมฟรีกันในราคานี้มาก่อนเนี่ยมาเลือกก่อน ต่อไปเป็นแปลงที่3แปลงที่3พิเศษสุดเหมือนกัน แปลงที่3สำหรับคนงบน้อยอยากได้ที่ดินไม่ใหญ่มากแปลงที่3ผมขายเพียง1ไร่นี่ นะครับมีรั้วฟรีแล้วฝั่งหนึ่ง นะมีรั้วฟรีแล้วฝั่งหนึ่งแปลงที่3 1ไร่เบาๆนะครับ ส่วนราคาที่ผมขายนะครับผมบอกได้เลย วิวทิวทัศน์แบบนี้เนี่ย ถ้าเป็นที่อื่น ผมไม่รู้นะว่าเท่าไหร่แต่ราคาทั่วๆไปก็คงจะรู้อยู่ในใจก็300,000ขึ้น นะ แบบราคาที่ไฟฟ้าเนี่ยพร้อมแล้วด้วยนะ น้ำไฟพร้อมนะ 300,000ขึ้นผมขายเพียงไร่ละ 289,000 บาท ซึ่งบอกได้เลยว่าถูกมากๆเนี่ย1ไร่แปลงนี้ครับ 289,000 บาทฟรีโอนฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับฟรีโอนฟรีทุกค่าใช้จ่ายในวันโอน บอกได้เลย คุ้มสุดๆนะครับคุณจะได้ทิวทัศน์เนี่ยหลักล้านนะใครซื้อที่ดินอย่างผมไม่บอกแล้วไม่ต้องห่วงนะผมต้องการให้ทุกคนได้ที่ดิน นะครับให้คนไทยได้ใช้ที่ดินนะฮะ ได้มีที่ดินเป็นของตัวเอง ส่วนแปลงที่2 1ไร่ ขออภัยแปลงที่2 2ไร่เรียบๆสี่เหลี่ยมค่อนข้างจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับและต่อไปด้วยแปลงที่1อยู่ด้านนู้นนะครับแปลงที่1แปลงที่2ข้อดีคือถึงก่อน มีบ้านอยู่ด้านหน้าด้วยใช่นะครับเห็นไหมอันนี้ก็มีสระน้ำนะครับมีบ้านอยู่ด้านหน้ามีเพื่อนบ้านแล้วก็จะได้เห็นพาโนรามา นะครับมุมเขาของแต่ละแปลง มันอยู่แต่ละจุด จะมองเห็นแตกต่างกัน นะครับ ส่วนสาธารณูปโภค แปลงนี้ห่างเซเว่นนะ15นาที ไม่ถึงนะ10นาทีนะปากซอย เลยไปหน่อยขวามือ CJ หนองประดู CJ หนองประดูเซเว่นหนองประดูโรงเรียนหนองประดูนะครับโรงเรียนวัดช่องลมโอ้สาธารณูปโภคครบครัน โลตัสอู่ทองเนี่ย20นาที แปลงเนี้ยถ้าเรามาจากกรุงเทพถ้าคุณเคยมาอู่ทองนะถ้าเราไปเลาขวัญเราจะเลี้ยวขวานะแปลงเนี้ยเราเลี้ยวซ้าย นะมันจะใกล้ฝั่งนี้ใกล้ฝั่งนี้ ใกล้ฝั่งนี้และใกล้มากนะครับผ่านสถานที่ท่องเที่ยวก็จะมีอุทยานฤาษีนะครับแล้วก็ วัดพระแกะสลักที่ใหญ่ที่สุดในโลก ผ่านแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะและด้านบนนี้ก็จะมีวัดนะครับ ให้กราบไหว้บูชานะครับ เขานี้เรียกเขาพ่อปู่นะผมถึงได้ตั้งชื่อโครงการ Grand Big Mountain Grand Big Mountain มันลูกใหญ่อะ หาไม่ได้แล้วครับใกล้กรุงเทพแล้วลูกใหญ่ขนาดนี้ผมบอกได้เลยมีเหมือนกันราคาไม่ได้อย่างนี้หรอกนะเห็นแบบชัดเจนนะครับสีไม่จกตาเดี๋ยวมีภาพมุมสูงให้ดูด้วยผมปรับสีไม่เป็นหรอกนะ มาก่อน มาเลือกก่อน มาก่อนได้มาดูทำเลที่ตั้งก่อนแล้วแต่ไอเดียคนขุดโคกหนองนาได้หายากขุดโคกหนองนาแล้ววิวเขาเก็บน้ำอยู่แล้ววิวเขาปกติมันจะแลกกันไปแลกกันมานะมีวิวเขาจะขุดบ่อเก็บน้ำไม่ได้แต่นี่มีวิวเขาจะขุดบ่อเก็บน้ำได้ โอ้เนอะจริงๆอ่ะ ผมณัฐที่ดินราคาถูกทำเลดีคลิปนี้ยาวหน่อยเป็นแปลงใหญ่เป็นเฟสแรกบอกได้เลยเฟสแรกคำว่าเฟสแรกแสดงว่ามีเฟสต่อไป นะแต่เฟสต่อไปราคาไม่รู้ช่วงนี้ผมบอกได้เลย ที่ผมขายราคาแบบจับต้องได้ถ้าใครเคยตามเพจผมนะครับเราขายคน ที่ต้องการที่ดินจริงๆ คนที่ต้องการที่ดินจริงๆฉะนั้นคุยได้ครับนะ0867637566 จะมีภาพมุมสูงและรายละเอียดต่างๆนะครับติดต่อได้เลยนะครับนี่แกนบิ๊กเมาน์เทนวิว ซูมปื๊ด เลาขวัญแอนด์แคมปิ้ง นะฮะ สวัสดีครับผม